ชีวิตที่มีชัยชนะวันที่สาม พระองค์ปรารถนาให้เรารับจากพระองค์ ข้อพระคัมภีร์สำหรับวันนี้ มาระโกบทที่สิบข้อที่สี่สิบห้า เพราะแม้แต่บุตรมนุษย์ก็ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติ แต่มาเพื่อปรนนิบัติ และประทานชีวิตของพระองค์เป็นค่าไถ่สำหรับคนเป็นอันมาก เมื่อพระเจ้าได้ให้กับเรา พระองค์ทรงมีความสุขมาก เพราะเมื่อเราขออะไรบางอย่างจากพระองค์ เช่นการรักษาหรืออะไรก็ตาม นั่นเป็นการที่เรากำลังยอมให้พระองค์เป็นพระเจ้าในชีวิตของเรา และเมื่อเรารับจากพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต สุขภาพที่ดี หรือพระพรต่างๆของพระองค์ การที่เรารับจากพระองค์ทำให้พระองค์ทรงชอบใจเป็นอย่างมาก เมื่อเรามาหาพระองค์เพราะเราหมดตัว แล้วคาดหวังที่จะรับจากพระองค์ผู้ทรงประทานให้กับเราอย่างไม่มีสิ้นสุด เรากำลังให้เกียรติพระองค์ และยอมให้พระองค์ได้เป็นพระเจ้าในชีวิตของเรา เรากำลังยอมให้พระองค์มอบสุขภาพที่ดี ความบริบูรณ์ และสันติสุขของพระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา และนี่ก็เป็นเหตุผลที่พระเจ้าอยากให้เราเข้ามาหาพระองค์ด้วยความคาดหวังเพื่อที่จะรับจากพระองค์ ทั้งการรักษาและทุกสิ่งที่เราต้องการในแต่ละวัน พระองค์ทรงชอบใจมากเมื่อเราทูลขอจากพระองค์ พระองค์พร้อมที่จะประทานให้กับเราจากความบริบูรณ์ของพระองค์อยู่เสมอ ขอให้เราจดจ่อไปที่หัวใจที่เต็มไปด้วยความรักของพระองค์ และรับการรักษา การจัดเตรียมสำหรับทุกความต้องการในชีวิตของเรา